ครับผมไปดูความเคลื่อนไหวของทีมนครราชสีมามาสด้า FC นะครับหลังจากที่ในฤดูกาล
ครับ
2018 โชว์ผลงานได้ดีจบอันดับ 7 ของตารางภายใต้การคุมทีมของมิลอสโจซิตนะครับและก็ในส่วนของโควต้านักเตะต่างชาติเนี่ยก็มีบางรายที่ปล่อยตัวไปแต่ล่าสุดมีข่าวดีคือนักเตะหนึ่งคนอย่างเรนโดอัสซุมเซาต่อสัญญาออกไปเป็นที่เรียบร้อย
อือฮึ ครับ ครับ ใช่ก็ต้องบอกเป็นข่าวดีของทีมโคราชนะครับเพราะว่าอัสซัมเซามาช่วยทีมในเลกที่2นี้ต้องบอกว่าช่วยเกมรุกของทีมโคราชเยอะมาก
ครับผม ครับ
ทั้งคอยปั้นเกมแล้วก็ยิงประตูนะครับทำให้โคราชเนี่ยรอดพ้นการตกชั้นแบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็แฟนบอลก็ชอบด้วยนะครับก็ได้ต่อสัญญาออกไปก็น่าจะเป็นผลดีกับสโมสรแล้วก็แฟนบอลก็ดีอกดีใจด้วย
ครับ ใช่ ครับผม
ส่วนเฮนรี่ดุมเบียเนี่ยก็น่าจะเข้ามาเติมเกมรุกให้กับทีมโคราชได้เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นตัวที่มิลอสโจซิกก็คงจะมองแล้วว่าน่าจะมีประโยชน์กับทีม
ใช่ ครับผม
นะครับเพราะว่ามิลอสโจซิกเนี่ยในการเสริมทัพของเขาถ้าเกิดสังเกตดีๆตั้งแต่มาคุมทีมโคราชเนี่ยเขาดึงนักเตะแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ไม่ได้ big name นะแต่ดึงมาแล้วสามารถใช้ได้
ใช่ ครับผม
เฮนรี่ดุมเบียก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มิลอสโจซิกมองแล้วว่าน่าจะมีประโยชน์กับทีมแล้วก็ช่วยทีมได้เยอะในปีหน้า
เท่ากับว่า3ประสานในเกมรุกของโคราชปีหน้านะครับถ้าเกิดเป็นไปตามข่าวจริงจะมีเรนโดอัสซุมเซาเฮนรี่ดุมเบียและอีกหนึ่งคนคืออามาดูออตตาล่า
ครับ อืม อือฮึ
เป็นแข้งที่มีความไว
โอ้โหมีความเร็วสูงทั้ง3คนเลย แต่เกมรับไม่มีเลยนะ
ผมว่าสนุกมาก เกมรับตอนนี้ยัง
แต่เลข 2ที่ผ่านมาเขาก็ใช้เกมรับที่เป็นคนไทยหมดเลยก็ถือว่ายังใช้ได้ดีอยู่แล้วก็มีข่าวว่าสามารถต่อสัญญากับเฉลิมพงษ์
ใช่ ครับผม ได้แล้วครับผม
ได้ด้วยแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป
ผมว่าน่าจะมีอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้สำหรับทีมนครราชสีมามาด้า
ครับ อือฮึ
FC นะครับก็ติดตามกันได้ครับ